เฮ้ย200,000กูเมื่อไหร่คืนวะ มึงเล่นบอลมึงก็ต้องมีตังค์จ่ายดิวะเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะเฮ้ย ฮะ
ยังไม่มีครับพี่
มึงไม่มีแล้วมึงเล่นทำเหี้ยอะไรฮะ ฮะ
การไปโดนอะไรมาลูก
เปล่าครับเปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินข้าวหรือยัง การลูกแม่เป็นห่วง ทำอะไรอ่ะลูก
พี่ครับผมเอาเงินที่ติดไว้มาใช้ครับ
คุณนาย
นั่งคุยกันก่อน ครบหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนับดิ
คุณนายคะ คุณนาย
ครบลูกพี่
คราวหน้าถ้ามึงจะเล่นน่ะ เตรียมเงินมาด้วยนะไม่ใช่กูทวงงี้อีก
ครับ
คราวหน้าไม่ได้แค่นี้นะจำเอาไว้
คุณนายตื่นสิคะ คุณผู้ชายช่วยด้วย คุณนาย
ไปละ
สวัสดีครับ พ่อกับแม่ไปไหนอ่ะ
คุณผู้ชายพาคุณผู้หญิงไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
แม่เป็นไร
เห็นคุณผู้หญิงหมดสติอยู่ตรงเนี้ยค่ะ สงสัยล้มหัวชนโซฟา
หลังจากวันนั้นที่แม่ของผมหมดสติไป ผมเพิ่งได้รู้ว่าท่านเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ การกระทำของผมทำให้แม่มีเพียงร่างกายและลมหายใจแต่ไร้การตอบสนอง และชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปจากที่เคยมีคนคอยห่วงใยผมก็ไม่มีอีกแล้ว ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมเอง ที่เข้าไปยุ่งกับการพนันพวกนั้น ถ้าวันนั้นผมไม่ไปเล่นพนันบอลจนเป็นหนี้ถึง200,000ผมคงไม่ต้องขโมยเงินและทำให้แม่เป็นแบบนี้ แม่ครับ ผมขอโทษ
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจที่มันแทบสลาย เธอทนทุกข์ใจทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมากเท่าไรฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตาไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นเธอเข้มแข็งอย่างนั้น ทั้งหมดเพื่อฉัน ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น ที่เธอแอบเก็บไว้ ฉันเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอจากไป มันสายไป เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป